ชูวิทย์มอบหลักฐานเด็ดให้ก้าวไกลอภิปรายมั่นใจล้มรัฐบาลได้แน่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองชื่อดัง ได้เดินทางมาพบกับนายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เพื่อมอบข้อมูลเกี่ยวกับทุนจีนสีเทาให้นำไปใช้อภิปรายในสภา โดยนายชูวิทย์กล่าวว่าการที่เดินทางมาในสภาในวันนี้ เพื่อจะมองหาคนที่ทำสนใจในประเด็นทุนจีนสีเทา ส่วนตัวนำเสนอเรื่องนี้ในฐานะประชาชนคนธรรมดาพูดมา สาม เดือนแล้ว เห็นว่าสภาก็ใกล้หมดสมัยแล้ว และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างให้ความสำคัญกับเรื่องย้ายสังกัดพรรคการเมือง แต่ส่วนตัวมองเห็นสสคนหนึ่งที่เป็นนักการเมืองเลือดใหม่ คือนายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ที่เหมาะสมที่คาดว่าจะฝากความหวังเรื่องนี้ได้ นายชูวิทย์กล่าวต่อว่า ส่วนตัวรู้จักนายรังสิมันต์ตั้งแต่เป็นสมัยที่ยังไม่เป็นนักการเมือง ที่ก่อนหน้านี้ต่อสู้กับความยุติธรรมมาโดยตลอด จึงตัดสินใจขอให้นายรังสิมันต์ โรม ช่วยนำเรื่องทุนจีนสีเทาไปอภิปรายในสภาในฐานะฝ่ายค้าน เพราะนายรังสิมันต์ โรมมีประวัติเคยอภิปรายเรื่องตำรวจและกระบวนการทุจริตต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยกลางที่ประชุมสภามาแล้ว ผมเป็นบุคคลธรรมดาไม่สามารถมีเสียงมากพอที่จะสะท้อนไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จึงเชื่อว่าการยื่นข้อมูลผ่านสสโดยเฉพาะนายรังสิมันต์ก็น่าจะสามารถสะท้อนปัญหาต่างๆ ในการอภิปรายได้มั่นใจว่าเอกสารที่นำมามอบให้วันนี้ไม่เคยเปิดเผยกับสื่อมวลชนมาก่อน และมั่นใจว่าจะสามารถล้มรัฐบาลได้ทั้งกระดาน เพราะเกี่ยวข้องกับการเพิกเฉยนายชูวิทย์กล่าว นายชูวิทย์ยังเปิดเผยด้วยว่าหลังจากที่ตนเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อคืนนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้โทรศัพท์มาหาตนซึ่งบอกว่าผบตรคนนี้เป็นคนดี ไม่มีเล็กไม่มีน้อย ไม่มีใต้ดิน แต่การเป็นคนดีกับคนเก่งเป็นคนละส่วนกัน ดังนั้นการเป็นผู้นำองค์กรต้องกล้าที่จะพูด นายชูวิทย์กล่าวต่อว่าข้อมูลที่มีหากเปรียบเทียบกับการสอบคือได้ บี แต่ถ้าจะให้สอบได้ เอ หรือได้เต็มคือทุกองคพายัพต้องร่วมมือกับตนเอง รวมถึงหากให้อำนาจกับตนเองเป็นเต็มที่ เชื่อได้ว่าจะสอบได้เต็มอย่างแน่นอน ส่วนนายกรัฐมนตรีจะยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง หรือไม่นั้น ส่วนตัวไม่ทราบ แต่ทุกวันนี้นายกเป็นนักการเมืองแล้วก็แล้วแต่จะพิจารณาถึงความพร้อม แต่เชื่อว่าข้อมูลที่ส่งให้นายรังสิมันต์นี้ ต้องผ่านการตรวจสอบไม่ได้เชื่อตัวเองทั้งหมด ด้านนายรังสิมันต์กล่าวว่า ขอบคุณนายชูวิทย์ที่เอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องมามอบให้กับพรรคก้าวไกล ตนขอชื่นชมนายชูวิทย์ที่ได้มีการเปิดโปงกระบวนการทุนจีนสีเทา ถือเป็นความกล้าหาญของพลเมืองดี ในส่วนของพรรคก่อนหน้านี้ได้มีการตั้งทีมศึกษาข้อมูล เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงเรื่องทุนจีนสีเทา ผ่านตำรวจน้ำดีที่ยังอยู่ในระบบ ยืนยันว่าพรรคเต็มที่กับเรื่องดังกล่าว และจะหยิบยกเรื่องนี้มาพูดในศึกอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง แน่นอน คงไม่ได้มีแค่พรรคก้าวไกลที่จะพูดเรื่องนี้ แต่อาจมีร่วมฝ่ายค้านพรรคอื่นๆนำมาอภิปรายด้วย คิดว่าหลักฐานต่างๆ มีเพียงพอที่จะสาวไปถึงคนในรัฐบาล โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี นายรังสิมันต์กล่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ